สวัสดีค่ะ กระแตน้อย Channel มาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยจะแกงหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้ได้หน่อไม้มาจะแกงหน่อไม้ ตำบักพริก ตำบักพริกใส่ นี่ น้ำยานาง น้ำยานางกับข้าวเบือ ข้าวเบือข้าวหมาก คน ปรุงก่อน ใส่ผงชูรส ใส่ปลาแดก ใส่พริกหลอลงไปนำ พริกหลอพริกหน่วยค่ะพี่น้อง ไปข้างไฟ หน่อไม้นี่เอาไปต้มให้มันจืดก่อนค่ะพี่น้อง ปาให้หม้อฟดก่อนค่ะ ใส่บวบลงไปพี่น้อง นี่ ใส่กะปูดอง กระแตน้อยดองใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ตำกระเทียมใส่ซื่อๆ พี่น้อง ใส่เป็นโตไปเลย ใส่กะปูดอง แล้วแล้วบวบสุกกะ ใส่ผักกะแยงกะปรุงลงเลยพี่น้อง โอ้ กะปู กะปูดอง กลิ่นหอมกะปูดองพร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กระแตน้อย Channel มาแล้วค่ะพี่น้อง
บ่าวกำครับ
นี่ได้ตำถั่วแล้วก็ปิ้งปลาหลดนำพี่น้องปลาหลด ได้ปลาหลด ได้มา หลายโตเติบ
แกงหน่อไม้ครับมัน
ใส่ปูดองนำ ได้ผักมากินกับมื้อนี้บ่หลายอย่างค่ะพี่น้องได้ ผักไส่แล้วก็หมากลิ้นฟ้า เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับอันนี้มาแซ่บๆนำกันครับ ซิมสด
เพิ่นได้หน่อไม้ส้มมากินกับนำพี่น้อง
แกงหน่อไม้รสชาติ คงเดิม
ปิ้งปลาหลด น้ำตำบักถั่วลงแช่ปิ้งปลาหลด ยุบตำบักถั่วค่ะ
ต้องยุบใส่ครับนี่มีส้ม ครับตำถั่ว
เอายอดผักใส่ยุบกับ อันนี้ เป็นว่าอันหยังก็อัน แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า เอาผักใส่ยุบกับก็แซ่บ
นี่ โอ้
มาแต่จั่งใดบาดนี้
มาจากไหน
เด้อ เอาอัน ปูดอง อ้าว น้ำมัน จำคำเดียว แล้วแต่ เป็นจั่งใด มันคือ
แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง แล้วใส่ผักขาเนาะ
หอมๆผักกะแยงบ่
หอมผักกะแยง
มะนาว บีบใส่ ผักกาดกรอบ กาดกรอบ กาดคอด
ตำบักถั่วก็แซ่บแกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่กับปลาหลดโอ้ ของคู่กันแน่เนาะ
ตอนนี้น้ำมันบ่เป็นไร อ๋อ สดมึงดูเป็นยังไง
สดก็แซ่บนั่นแหละ
สดน้ำอ่ะ
สดก็แซ่บนั่นแหละ
แซ่บๆ
ยังร้อนๆอยู่ เขาว่ากินพวมร้อนป้อนพวมเมาบ่ครับ อือฮึ
อัน พญานี่คือบิน <laughs> ปิ้งปลาหลดมัน
ปิ้งปลาหลดนี่ <coughs> ลงถุง ลงถุงคือลงลีบ่ เขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าสิเอิ้นนะครับคือใส่อยู่ท่อคือเอิ้นถุงนะครับ เห็นเตหน่อย จำกันนะ โอ้ย
ครับ
หอมดีเนาะ
ปลาหลดนี่บ่แม่นปลาหลดแห้งพี่น้อง แต่ว่าปลาหลดเครื่องแดด นี่กับตำบักถั่วแซ่บขนาด
แกงหน่อไม้
ยุบกับผักแส่ มาเทื่อยอดผักไทรคือกินได้หมากผักไทรคือกินบ่ได้วะ ยอดผักไทรมันจะขมบ่แรง บ่แรงเท่าหมาก นั่งไปนั่งมาคือจั่งเป็นสีเหลื่อมๆนะ
แดดออกเด้
มันแบบว่าอากาศมันเป็นอึมครึม จักจะครึ้มแหน่จะแดดแหน่
อึมครึมฝนสิตกโลดแหล้ว
คือแดดจ้าออกมาแล้วบัดนี้
ก็บอกว่าสิว่าบ่มีแดดออกมาแล้วแดด
มีอยู่ แต่ว่ามันอึมครึม
บู
อืม อุ๊ย กระปูตัวผู้ น้ำมันบ่ค่อยหลาย
มันคือตัวแม่เนาะ
เผ็ด
ตำเองเผ็ดเอง
แม่นตำเองเผ็ดเอง บ่ได้ส่องมา ตั้ง
แดดส่องละ
ก่อนเด้อพี่น้อง เอาบาดนี้ บ่ยอมใหญ่ <laughs> เอาลมมากลาง
แดดส่อง
แดดส่อง ปิ้งปลาหลด อิหยังบ่ ตัวน้อย หัวปลาหลด <laughs> ว่ากังขยูก็ขึ้นนำ
หัวปลาหลดมันดีแล้วครับ กับหางหนึ่ง
หางกับหัวบ่
ให้กินหัวกับหางกันได้แต่กินกลาง
มีกลางมันออกอ่ะหัว หัวปลาหลดหัวคักหัวแหน่
มันยุบใส่กับปลาหลด
แกงหน่อไม้อุลัวดี แกงหน่อไม้ถ้าไผมักจืดก็ต้มให้มันจืด ถ้าไผมักออกรสขมก็เอาแบบพอดีรสขมจักหน่อยก็ได้ แบบนั้นก็แซ่บคือกัน ถ้าจืดหลายมันบ่แซ่บ กินกับอันนี้พี่น้อง หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้
นี่ขมพอดีเลย ขมเข้ากันแล้วนะ
ไปนำกันลองส่องเลย <laughs> เดี๋ยวจับถาดไว้
เอาทอนหัวแล้ว
นั่นน่ะ มันถึงน้ำตำบักถั่ว
กลางบ่
อืม อืม เต็มๆเลย กลาง ตัวใหม่ตัวน้อย
ยังว่าเต็มๆยังเต็มๆกลางบ่
เต็มๆกลาง
<laughs>
แบบมันดันไปปักอัน เพดาน ปักเหงือก
เออปูดอง
เป็นตัวแม่ ตัวแม่น้ำมัน ตัวผู้น้ำมันบ่ค่อยหลาย มีน้อยเดียว จำอันนี้ก่อน ปาด ตะกี้ไปเก็บกะปูพี่น้อง เอามาแกะแกะแกะอันเคลียร์น้ำมันอยู่ในอ่องนี่ ไปใส่อีกอ่องอันหนึ่งไว้
มันหลาย
เอาไปเคลียร์โฮมกัน เอาเกลือโรยไปย่าง เอาไปจี่ไฟ กินกับข้าวตอนนั้นก็แล้วพี่น้อง
แต่กี้กะปูตัวใหญ่เดะ
เดี๋ยวนี้มันหลอดลงแล้ว
น้อยลงเรื่อยทั้งปูทั้งปลาทั้งกบน่ะน้อยลงเรื่อย
น้อยลงด้วยมันใหญ่บ่ทัน <laughs> ก้างตรงสันปลาหลดเอาออกบ่เบิด มันปักเลยเจ็บซ้ำ อีกจักคำค่ะ
แซ่บเนาะ
มันมีน้ำมันอยู่เนี่ย มันแซ่บ ในอ่องกะปู เอาอีกบ่นี่
พอแล้ว
พอ เกลี้ยงถาดเลย
โอ้แกงหน่อไม้แซ่บเด้อมื้อนี้
ตำบักถั่ว
ตำ ถั่วก็แซ่บใส่กับหน่อไม้ส้ม ใส่กับปิ้งปลาหลดนะครับเนาะใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงครับมื้อนี้
กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ